เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ทุกคนมาแล้ว แล้วอากาศมันค่อนข้างร้อนนะคะ นี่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 ไปตรงนู้นแล้วเห็นปะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้มาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่แจงอ่ะไม่ได้มาแกล้งพี่มิลินนะคะ แต่วันนี้พี่แจงอ่ะ แบบเกิดข้อสงสัยข้อหนึ่งคือพี่มิลินอะเวลาเขาออกไปข้างนอกอะทุกคนเขาออกไปนานมากแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงได้เลยนะคะไปเซเว่นทีนึงก็คือนานอะเราก็เลยอยากรู้ว่าเวลาเขาไปเนี่ยเขาไปทำอะไรกันแน่หรือว่าแอบนัดเจอใครหรือเปล่า เออมันน่าสงสัยนะไปเซเว่นแถวบ้านอะสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ เอ้ยทำไมมันไปนานจังวะอะไรอย่างงี้พี่แจงก็เลยคิดแผนหรือว่าไอเดียออกว่างั้นเดี๋ยววันเนี้ยเรามาพิสูจน์กันโดยการที่พี่แจงอ่ะจะสะกดรอยตามพี่มิลินนะคะ จะซ่อนตัวอยู่ในรถนะคะแล้วก็มาดูกันว่าพี่มิลินอ่ะเขาจะมีคนอื่นไหมหรือว่าเขาไปทำอะไรนะคะเดี๋ยวมารอดูกันโอเคกดไลค์เยอะๆนะคะคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการกันได้เลยค่ะ โอเคทุกคนเราก็จะนอนเล่นอยู่ในห้องนะคะเขาจะได้คิดว่าเราอ่ะไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยเออแต่ว่ารอดูว่าแบบเขาจะออกไปตอนกี่โมงอะไรเงี้ย เออเวกัสก็เห่าทั้งวันทั้งคืนจะแผนแตกเพราะอีเวกัสเนี่ยแหละถ้าพี่มิลินอ่ะเอาเวกัสไปด้วยนี่คือจบเลยนะมันรู้เลยนะว่าเราอ่ะซ่อนในรถแบบสะกดรอยตามอะไรเงี้ยรู้แน่นอน
ป้าแจงพร้อมแล้ว ไปยัง
เอ้ยตัวไปเลยเขาไม่ไป
อ้าวไม่ไปเหรอ
ใช่
งั้นก็อยู่ดูแลเวกัสด้วย
เอาตัวไม่เอาเวกัสไปเหรอ
ไม่เอาไปเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเขาไปกับพี่นะงั้นอะ
อ่าโอเค แจ้แดงไปแล้วทุกคนมิลินบอกว่าฝากเวกัสด้วย มันไม่เอาเวกัสไปงั้นเดี๋ยวพี่แจงต้องรีบไปซ่อนตัวในรถก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจับได้ไปเร็ว ทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่แจงเข้ามาอยู่ในรถแล้วแต่ว่าถ้าจะแอบตรงเนี้ยทุกคนดูดูดูที่มันเป็นพวกหลังเบาะอะไรเงี้ยพี่แจงคิดว่าพี่มิลินอาจจะเห็นไงพี่แจงก็เลยปิ๊งไอเดียออกมานะคะว่าเราต้องซ่อนให้เนียนที่สุดนะคะนั่นก็คือนี่ค่ะทุกคนมันคือเบาะที่แบบพับได้อย่างเงี้ยพี่แจงคิดว่าพี่แจงน่าจะซ่อนอยู่อย่างนี้ได้แต่ว่าเราต้องปิดไม่สนิทนะคะไม่งั้นตายนะคะทุกคน ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปอยู่ข้างในก่อนนะคะกูจะตายไหมเนี่ย โอเคลองลองดูก่อนลองดูก่อน ทุกคนอาจจะมืดหน่อยนะคะเพราะว่าแสงไม่พอเนาะเฮ้ยได้พี่แจงว่าเข้าไปได้นี่ทุกคนเนี่ยมันคือด้านท้ายกระบะนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองปิดดูนะคะ เนี่ยทุกคนคือมันมืดนะคะตอนนี้นี่พี่แจงก็แบบจับไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบ อุ๊ยออกก่อนออกก่อน มันแบบอาจจะค่อนข้างแบบลำบากนิดนึงนะคะแต่ว่าเพื่อความเนียนเราต้องทำแบบนี้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราซ่อนตัวในนี้นะคะไปทุกคนพร้อม stand by เดี๋ยวรอ ถ่ายลินกัน คือตอนนี้อยากรู้ว่าเขาจะไปไหนกันวะ เหมือนจะไปส่งของหรือว่าไปเซเว่นหรือว่าไปไหนสักที่นึงเนี่ยแหละโห แล้วพี่ชายคือแบบขับรุนแรงมาก กูจะอ้วกไหมเนี่ย แสงก็ไม่มีเฮ้ย เหมือนเสียงโทรศัพท์มา
เคฟเดี๋ยวแวะละ อยู่ตรงไหนโอ้
กูจะตายไหม เดี๋ยวเรารอต่อไปว่าเขาจะไปที่ไหนกันนะคะ ทุกคนตอนนี้มิลินเหมือน
เคเค เดี๋ยวลงไป
คุยกับน้องพลอยนะเฮ้ย เขามาซื้อเคฟกันหรือเปล่าวะ
มาซื้อเคฟไง
มิลินลงไปซื้อเคฟ
มาซื้อเคฟ เอ้าโทรหามาได้
เฮ้ยลงยังวะ
จอนนี่แหละจอนนี่แหละจอนนี่แหละ
เหมือนเขาจะจอดหรือเปล่า ขับรุนแรงมาก โอ้ยทุกคน โอ้ยกูจะตายคือร้อนมากค่ะทุกคนคือตอนนี้นะคะพี่มิลินกับพี่ชายนะคะออกไปแล้วนี่ไม่มีใครอยู่ในรถแล้ว เฮ้ย โหล็อกรถด้วยกูจะขาดใจตายไหมเนี่ยตอนนี้นะคะเหมือนพี่มิลินกับพี่ชายอะลงไปซื้อเคฟมั้งคือเด็กนักเรียนเต็มเลยอะ เนี่ยทุกคนดูดิ คือจะบอกว่าอยู่ข้างในเนี่ยอากาศร้อนมากเหงื่อแตกอะทุกคนดูดิกูจะไปถึงที่หมายไหมเนี่ยอ๋อถึงว่าแล้วมิลินอะมันแบบไปหลายที่อะทุกคนปกติมิลินก็ชอบแบบกินขนมอะไรเงี้ยทีแรกคิดว่าน่าจะไปเซเว่นที่ไหนได้มาซื้อเคฟ งั้นเดี๋ยวเรารอต่อไปนะคะว่าเขาจะกลับบ้านเลยไหมหรือว่าเขาจะไปที่ไหนต่อปะเดี๋ยวซ่อนตัวแป๊บหนึ่ง ทุกคนคะคือเมื่อกี้พี่มิลินอะโทรมาหาพี่แจงเว้ยแล้วพี่แจงอะปิดเสียงไว้ไม่ทันได้ดูไม่รู้ว่าเขาโทรมาทำไมหรือว่า เขาจะถามเราหรือเปล่าว่าแบบเอาอะไรไหมอะไรเงี้ยคิดว่านะแล้วตอนเนี้ยคือเขาขึ้นรถกันแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหนกันอะเราต้องรอดูต่อไปว่าจะยังไงต่อนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พี่แจงด้วยนะคะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
โทรหาแจงก่อนว่าเอาอะไรไหม
เขาอยู่ที่เซเว่น เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ มิลินโทรมา รับไม่ได้ ต้องรอลงรถก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรับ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  ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ยรับสายช้ามาก
อ๋อแป๊บนึงนะตัวอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เซเว่นแล้วเอาอะไรไหม
ขอน้ำ
ฮะ
เอาเอาโค้กมาก็ได้
เอาโค้กได้ไหม ได้เมื่อกี้โทรหาทำไมไม่รับ
อ่าเขาเล่นกับเวกัสอยู่
เอาไปกัสอยู่ไหนตอนนี้
เวกัสก็อยู่บ้านนี่แหละ
อะไร
แล้วโทรมา
มีพิรุธพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ตัวอยู่เซเว่นที่ไหน
อยู่เซเว่นใกล้ๆบ้านได้แหละเอากระป๋องนะ
ตัวตัว เออตัวดูดูนมให้เขาหน่อย
ได้ได้ได้โอ้ร้อยวันพันปีจะกินนมปะ
เออ ไม่ไม่นมที่ถ่ายงานอะ
โอเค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 ลืม
เออดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ได้เลยเอาเลยค่ะ
เราจะกลับกี่โมง
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเออเขาสั่งเคปไว้ให้แล้วนะเมื่อกี้โทรหาแล้วไม่รับก็เลยโอเคเขียนไปละ
อ๋อสั่งเคฟแล้วยังไงอ่ะสั่งไว้เหรอ
ใช่ บอกเหมือนกันสั่งไว้แล้วแล้วก็เราเขาทำเหลืออีกประมาณสิบเอ็ดคิวก็เลยมาเซเว่นก่อน ซื้อน้ำ
สิบเอ็ดคิวเลยเหรอ
ซื้อโค้กเผื่อใช่
สิบเอ็ดคิวเลยเหรอ
อืมอืมตัวไงแค่นี้นะเขาเล่นกับเวกัสอยู่
เออ โอเคโอเคโอเคโอ้เลิศว่ะ
เกือบรับไม่ทัน และจะบอกว่านั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยทุกคน คืออยู่ข้างในเนี่ยดูดิมันมีแต่ของอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะคะแล้วพี่เจงแทบจะอ้วกทุกคนเพราะว่าแบบพี่กุ้งขับรถแล้วแบบขับไวอะแล้วเราแบบโอ้ยกูจะอ้วกในรถไหมวะอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เขาอยู่เซเว่นนะคะนี่ แล้วเราจะไปจบตรงไหนวะคือกูจะเป็นลมก่อนนะเอาดีๆต้องมุดอยู่ไอ้ท่อเนี่ยนานเท่าไหร่วะเนี่ยแล้วคือฝุ่นนะทุกคนดูดิคือฝุ่นมันเกาะเต็มไปหมดเลยอะเดี๋ยวพี่เจนจะลองดูว่าถ้าเปิดไอเนี้ยเปิดไอเบาะอันเนี้ยได้อะพี่เจนก็อาจจะเปิดเลยคือข้างในมันมืดแล้วมันไม่มีอากาศหายใจนะคะทุกคนแล้วพี่เจนกลัวว่าเออเดี๋ยวกูจะเป็นลมหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าก็จะพยายามลองดูนะคะทุกคนแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าสั่งเคฟไว้อีกสิบเอ็ดคิวถ้าแบบเขาจอดอยู่ตรงนั้นนานๆพี่เจงตายนะคะเออนานจริงว่ะเขาไปแต่ละที่นะคะโอเคงั้นเราก็ซ่อนตัวต่อแล้วกันถ้าเขาจับได้ก็คือโอเคตามนั้นนะคะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ทุกคนมาแล้วมา
เดี๋ยวนะ
ยืมจำชื่อไปได้
ยังว่าจำได้อยู่คุณถาม
แต่จำได้หน้าจำหน้าได้
เถียงอะไรกันวะ
ไปบ่ไป
ไปกัน
เราจะไปตลาดได้ไปวัดผัวตายในรถ ไปตลาดนะคะทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะได้อะไร โอ้ยกูจะตาย โอ้ย โอ้ย แล้วไปแล้ว เฮ้ยคิดว่าจะกลับบ้านแล้วแต่ว่าเขายังมาแวะที่ตลาดอีกอะโอ้ยกูจะได้กลับบ้านกี่โมงเนี่ยดูดิ เนี่ย คือตอนเนี้ยพี่แจงรู้สึกว่าพี่แจงอะ โอ้ยอยากอ้วกทุกคนเหมือนแบบเคยเห็นป่ะแบบนอนในรถอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบเวียนหัวเออมันเป็นอาการอย่างนั้นเลยแล้วอากาศมันค่อนข้างร้อนนะคะนี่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 ไปตรงนู้นแล้วเห็นป่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากที่เขาไปตลาดเนี่ยแล้วเขาแบบจะไปที่ไหนต่ออีกนะคะแต่ว่าน่าจะกลับไปเอาเคฟนะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาสั่งทิ้งไว้อะไรเงี้ยไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไรนะคะแต่ว่าเราก็อยากรู้ไงว่าวันหนึ่งอ่ะเขาไปที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบไปทีนึงทำไมไปนานเออตอนเนี้ยรู้แล้ววันหลังก็ไปเถอะ <laughs> ปล่อยมันไปเถอะมันอยากไปไหนก็ปล่อยมันไปกูไม่ตามแล้วนะคะไม่ไหวจะเพลียโอเค เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคะพี่มิลินกับพี่ชายเหมือนกำลังจะมาแล้วนะคะเราต้องซ่อนตัวก่อนนะคะเดินมาแล้วเดินมาแล้ว มุดมุดมุด
เฮ้ย เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้
อะไร
มาทำอะไรตรงนี้
เอ้า เปิดมาเจ๊เอ๋กูเลยเหรอ
เอออะไรวะมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ขามาแล้ว
แอบเข้ามาตอนไหนวะ
ไม่คือคิดว่าตัวจะขึ้นไปข้างหน้าไม่คิดว่าจะมาเปิดประตูหลัง
จะเอาของมาเก็บข้างหลังรถแล้วมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยไม่ร้อนเหรอมาเพื่ออะไรเนี่ย
โคตรร้อน คือดีนะที่แบบ กูไม่ตาย
แล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
สะกดรอยตามไง
สะกดรอยตาม
เออ
แล้วเป็นไง
เกือบตาย
คนดูสภาพดิ
ร้อนมากทุกคนตอนเนี้ย
ดีนะไม่ตายอ่ะโอ้โหแล้วก็ไม่บอกแล้วแบบออกจากรถไปนานมากๆหายใจออกได้ไงเนี่ย
หายใจน้อยๆเอา
<laughs>
หายใจจะได้ว่าหายใจน้อยๆ
ตกใจไหมเออพี่กุ้งก็งงเลยดิคราวนี้
แล้วจะกลับเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวไปเอาเคฟเนี่ยซื้อผักบงผักบุ้งพรุ่งนี้จะทำกับข้าว
อ๋อ
เออเพราะว่าตัวอยากกินผัดผักบุ้งไม่ใช่หรอ
อ๋อ
เออ ร้อน
ไปทุกคนโดนจับได้แล้วนะคะสรุปคือทำเพื่อ
อ่ะคนออกมาเอานี่ไปไว้หลัง
ไปละทุกคนกลับบ้านดีกว่า อย่าหาทำนะอันตรายมาก
เออแล้วเราก็ไม่เห็นมันเนาะ
ผี
แล้วชุดก็กลมกลืนมากนอนสบายเลยดิ
ผีเลยจะสวยขนาดนี้ สบายตรงไหนวะเรามาอยู่ดิ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย อย่าหาทำเด้อ